ครับ สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ลุงป้าน้าอา FC ทุกๆ ท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาทำสถานที่ให้ลุงใหม่นะครับ มากางผ้าชิปกางเปลให้ลุงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้บอกลุงนะว่าสถานที่นี้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็เพื่อทำเสร็จแล้ว ผมจะมาเชิญตัวลุงให้ไปอยู่ที่ที่ใหม่นะครับ ก็มาเซอร์ไพรส์ลุงหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็มากับน้องกิตนะครับ
สวัสดีครับ จากช่องกิจเคทีนะครับ
ครับ แล้วก็เจ้าฝาแฝดเฮฮาครับสองคนด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ หลังจากนี้ครับผมก็จะมารับตัวลุงนะครับ ที่จะไปอยู่สถานที่ใหม่นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราก็เลือกที่เอาไว้นะ ตรงนี้จุดนี้เลยนะ เราจะทำที่นอนให้ลุงนะ
เรามาเลือกสถานที่ตรงนี้นะครับ ที่เราจะทำที่นอนให้ลุงนะครับ ก็เรามีผ้าชีฟกับเป ผ้าชีฟกับเปนะครับนี่ครับผ้าชีฟกับเปที่จะมากางให้ลุงนะครับ เพื่อเอาไว้หลบแดดและหลบฝนนะครับ แล้วก็ลุงจะได้นอนบนเปลนะครับ ไม่ต้องนอนกับพื้นแล้วนะครับ ครับเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ
ซึ่งเรามาช่วงแรกๆนี่เราเคลียร์สถานที่ไว้เรียบร้อยนะ ตัดไม้ตัดอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งโล่งขึ้นเยอะเลยอันนี้เราก็จะทำที่นอนต่อเลยนะ
ติดเป็นมุมนี้ มุมนี้ เนี่ยฝั่งนี้ ดึงเชือก ลากไปมุมนี้ก่อน ต้นนี้ปักก็ได้ต้นนี้ก็ได้ไม่เกี่ยวต้นนี้ข้าง ขึ้นไปตรงสูงเลยขึ้นไปตรงสูง ต้องใช้มีดนะตัดเสาพันตรงนั้นออก
ประมาณนี้
ตามดูทางนี้เลย
ครับตอนนี้ก็ได้ผ้าชีแล้วนะ เดี๋ยวแค่ทำเปต่อนะ
เดี๋ยวต้องกางให้ตึงนะถ้ากางไม่ตึงเดี๋ยวเวลาฝนตกแล้วมันจะหยดใส่นะครับ ต้องดึงให้ตึง นี่ครับอันนี้เราก็กางผ้าชิปเรียบร้อยนะครับเหลือแต่ต้องกางผูกเปให้ลุงนะครับนี่เราก็เตรียมเปเตรียมผ้าชิปมาไว้ให้ลุงได้นอนนะครับ ไม่ต้องผูกถึงกัน อันนี้จุดอันมันหนึ่งนะส่งไปจุดนึง เดี๋ยว ผูกน้ำเสร็จแล้วจุดนั้นได้ นี่เราก็ผูกเปให้ลุงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ลุงย้ายจากตรงนู้นนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้นะครับก็นี่เราก็กางผ้าชีพกับเปให้เรียบร้อยเลยนะเดี๋ยว
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปตามตัวลุงมาอยู่ที่ตรงนี้ดีกว่า
ใช่เดี๋ยวก่อนที่จะมืดนะครับ ก่อนที่จะมืดเราก็จะไปตามลุงให้ย้ายมาอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ ครับก็ เดี๋ยวเราไปรับลุงกันมาอยู่นี่เลยนะ
ไปกันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาหาลุงแล้วนะซึ่งเราจะเรียกลุงไป พักตรงที่ใหม่ที่เราทำไว้เลยนะเดี๋ยวผมขอเรียกลุงกันนะ นี่ละ เยอะมาเลยกองเอ้ย นี่กองเนี่ย จะลองอูเยอะมาลงยะ เนี่ย
ลองแต่งไว้อ่ะ
ลงยะ
ไม่รู้จะลองตั้งอะไร
มานี่โอ้ยไอ้ทงเยอะเนี่ยโอที่เอโอเด ขยะคู
น้องกิตก็มาชวนลุงไปอยู่สถานที่ใหม่นะครับ น้องกิตก็บอกว่าที่ตรงนี้อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นแถวนี้มีกลิ่นส่งกลิ่นขยะเหม็นเน่านะครับ ก็เลยจะย้ายสถานที่ให้ลุงไปอยู่ใหม่นะครับ สถานที่ที่ไปอยู่ก็พวกผมก็ไปสร้างให้ลุงเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปกางเปผ้าชีพให้ลุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ
เราเก็บของให้ลุง
ก็ จะเก็บของให้ลุงก่อนนะครับ มือผมเองก็ไม่ว่างครับเพราะผมถือกล้องครับตรงนี้ก็เป็นภาระของน้องกิตเลยครับ ให้ลุงช่วยหน่อยได้ไหมลุงช่วยถือไปหน่อยได้ไหม
ผมมีอ่ะ
ครับ
พูดผม
ก็ จะให้ลุงย้ายสถานที่ไปอยู่ใหม่นะครับ แล้วก็ ครับวันนี้ผมก็พา
ไปน้อง
น้องฝาแฝดนะครับ น้องภูมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างความคุ้นเคยให้กับลุงนะครับ ไปน้องภูมาลูกมาตามมาแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ให้น้องฝาแฝดทั้งสองคน เข้าใกล้ลุงมากครับ น้องภูมานี่ก่อนลูกมาออกมาห่างๆก่อนลูก เพราะว่าผมไม่ทราบว่าลุงเนี่ยจะชอบเด็กหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยอยากจะให้น้องฝาแฝดเนี่ยอยู่ห่างๆลุงก่อนนะครับ นะครับ เราไปดูสถานที่ใหม่ของลุงนะครับ
เบอร์แค่มาเบอร์ สู้ต่อ
นี่ครับสถานที่ใหม่ของลุงเราจะย้ายมาให้ลุงอยู่อีกสัก ที่หนึ่งนะครับ อีกป่าหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็เป็น ผ้าชีพ กับเปลครับ ก็ ไว้หลบแดดหลบฝนได้แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ของใหม่นะครับ เป็นของเก่าก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ ที่ผมหามาได้นะครับ ก็สิ่งไหนที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ผมก็สงสารลุงนะครับ ไม่มีที่อยู่นะครับเร่ร่อนไปเรื่อยนะครับ
ลุงบอกว่าสวยมากเลยตรงเนี้ย
อ๋อลุง ถามน้องกิตก็ถามลุงว่าเป็นยังไงดีไหมครับ ลุงก็ตอบว่าดีมากก็ชอบมากเลยครับ
ไอ้เรื่องเนี่ยถามว่า เนาะ
ลองให้ลุงนั่งเปดูดิพอนั่งได้ไหม ลองให้ลุงขึ้นเปดูดิน้องปู น้องกิต เขาจะเอามาให้นั่งให้ลุงนั่งลุงยังไม่เข้าใจนั่งเปเลย เอาให้ลุงนั่งเอาหย่อน หย่อนก้นลงไป ให้ลุงลองนั่งดู โอเคลองถามดูเป็นยังไงสบายไหมดีไหม
นี่เชีย
อ๋อให้น้องกิต แปลส่งประสานนะครับว่าดีไหมลุงก็ตอบว่าดีมากเลยครับชอบชอบ
ลุงบอกดีมากเลยนะ
คืนนี้ลุงคงได้นอนสบายนะครับ
ดูเหมือนว่าลุงชอบใจมากเลยนะ
ครับลุงชอบใจกับสถานที่ใหม่นะครับ ครับ แล้ว เดี๋ยวเราเอาพวกข้าวพวกน้ำเราจะแขวนไว้ให้ลุงตรงนี้เลยน้องกิตเอาพวกข้าวเนี่ยพวก มีเชือกอยู่กล้วยเนี่ยแขวนได้ไหม เอาแขวนไว้เอาข้าวอะไรนะแขวนไว้กับกิ่งไม้เลยว่าเดี๋ยวลุงหิวลุงจะได้กินต่อ
ได้ครับ โย่เนี่ยมีแน่แน่
อ่า
จะเจอโอ้ที่อยู่อะ
น้องน้อง น้องกิตลองเอากล้วยนะแขวนไว้กับนี่ได้ไหมเพราะระวางกับพื้นเดี๋ยวว่า พวกตัวอะไรมันมาเจาะกินหมด
ได้เลย
นะครับ
ผมกลัวว่าจะมีพวกตัวอะไรมากินของลุงนะ
เอาเชือกเนี่ยผูกแขวนไว้ในเชือกที่นี่ก็ได้ตรงนั้นก็ได้อยู่ไหมมันดึงแล้วมันจะหลุดไหม ร่วงไหม ผูกไว้นั่นเลยผูกไว้ในนั่นเลย กับห้อยไว้ลุงเพื่อลุงหิวนะครับลุงจะมีเอาไว้ได้กินเวลาตอนที่ลุงไม่มีอะไรกินนะครับ เพราะผมเองผมก็มาหาลุงไม่ได้ทุกวันนะครับ วันนี้ผมก็มากับน้องภูน้องภูมินะครับแต่ก็ผมก็ยังไม่ให้น้องภูน้องภูมิเนี่ย น้องฝาแฝดเนี่ยเข้าใกล้ลุงมากกันนะครับเพราะผมก็ไม่ชอบไม่ทราบว่าลุงเนี่ยจะชอบเด็กหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะลองให้น้องภูน้องภูมิเนี่ยเข้าลงไปทักทายลุงดูสักหน่อยนะครับ พอได้ไหมน้องกิต อยู่ละโอเคพอได้ก็ แขวนกล้วยไว้ให้ลุงเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวลองให้น้องภูกับน้องภูเข้าไปถ่ายดูด้วย
น้องภูมิน้องภูมิลองเข้าไปทักทายลุงหน่อยดิลูกไปเข้าไปหวัดดีลองทักทายด้วยลุงเป็นยังไงใกล้ๆหน่อยนะลุงไป โอเคถามลุงนี่เป็นยังไงครับลุง น้องภูมิออกมาอีกนิดหนึ่งลูกอย่าไปใกล้เกินลูก ลองถามลุงดิว่าไงอ่ะ เป็นยังไงถามลุงดิ
ถาม ลองถามว่าอ๋อมีเหรอ ลองถามดู
我们俩。
ลุงบอกว่ากินข้าวแล้วเป็นไงบ้าง โอมาเชียร์โอมาเชียร์เดี๋ยวผมจะสอนน้องภูมิกับน้องภูพูดนะ
ได้ได้
ลองถามว่า โอมาเชียร์ลองถามดู
ลองพูดลองถามลุงเลยลูก
ลองถามลุงดู
ถามดิ พูดภาษาไทยก็ได้ เดี๋ยวแปลให้ลูก ถามลุงว่าสบายดีไหม ลองถามลุงดิ
แปลให้ดิ
เดี๋ยวแปลให้ เดี๋ยวพี่ก็แปลให้
พูด สมมติเราเนี่ย โอมาเจีย ลุงบอกว่าอยู่สบายมากเลย ลุงบอกว่าเปลนั่งสบายมากเลย
อ๋อ ลุงชอบเปล ได้นั่งเปลสบาย ชอบมาก เดี๋ยวถ้าวันหลังผมจะพาน้องภู น้องภูมินี่มาเที่ยวหาลุงใหม่อีกนะ น้องกิตลองแปลให้ฟังดูดิ
จะมาพี่จะมาเจอขึ้นเนี่ย อย่าระวังนะเมื่อ ลุงบอก
จะจับมือ ขอจับมือหน่อย ขอจับมือหน่อย ให้ลุงจับมือหน่อย ลุงบอกขอจับมือหน่อย ลุงบอกวันหลัง
รอไปนะ หลานชายลุงบอก
อ๋อ ลุงแปล ลุงบอกมาว่ามาเที่ยวหาลุงอีกรอบนะ หลานชายว่า ครับ ก็แสดงว่าลุงน่าจะชื่นชอบเด็กอยู่นะครับ เพราะว่าที่แรกที่ผมไม่กล้าพาน้องมาก็ผมก็กลัวเกรงว่าลุงจะไม่ชอบเด็กครับ พอหลังที่ลุงสื่อสารกับพวกผมเข้าใจกันมากขึ้นครับ ผมก็เลยต้องพาน้องภูมาสร้างความคุ้นเคยนะครับ น้องภู น้องภูมิครับ ครับ แล้วนี่ก็เย็นแล้วนะครับ ก็สร้างสถานที่ให้ลุงอยู่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวน้องกิตปูเสื่อให้ลุงใหม่ให้ดีๆ นี่ลูก ปูให้ใหม่ ปูใหม่ ลุงจะได้นั่งพักได้อะไรได้ นั่งเล่นได้ตอนกลางวันนะครับ กลางคืนลุงนอนกับเปลเลยนะครับ ลุงไม่ต้องนอนพื้น น้องกิตบอกลุงเลย
เนี่ยมือแล้ว เท้าเนี่ยมือสมองหลาละเอีย สมองหลาเนี่ยบรู้
ครับ ก็ทำสร้างสถานที่ให้ลุงอยู่ใหม่แล้วนะครับ ก็
ครับ เดี๋ยวให้ลุงได้พักผ่อนต่อ
ก็ให้ลุงได้พักผ่อนครับ โอกาสหน้ายังไงก็ผมก็จะมาเยี่ยมลุงใหม่นะครับ ก็จะพาน้องฝาแฝดเนี่ยมาหาลุงอีกนะครับ เพราะว่าลุงชื่นชอบเด็กนะครับ ก็เมื่อกี้ก็จับไม้จับมือกับน้องด้วยนะครับ ก็ลุงก็บอกว่าโอกาสหน้าก็มาเที่ยวหาลุงใหม่นะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอีกต่อไปนะครับ งั้นผมขอเดินออกจากป่าก่อนนะครับ ครับ
ให้ผมในคลิปต่อไปด้วย
ครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ